ครับผมวันนี้ผมชื่อออมสินนะครับ
จะมาขายถั่ว
ขายทัวร์อะไรจะมาเล่น Minecraft นะครับ คนนั้นเขาเป็นบ้านะครับ ขอบอก ต่อต่อไปผมจะไปเล่นบระจะไปเล่น Minecraft กับพี่มาแคนนะ
ค้างเลย
ใครค้าง
พี่อะค้าง
ผมไม่ค้าง Small B heavy day we dumb we day อะ Small มง small B heavy day อะ ลองมัวๆแล้วทำอะไรอยู่อะ ติดบล็อกใช่ไหม อ้าว แล้วคุณออกทำไมอะ ไอ้แบ็คแบ็คแบ็คโอ้ยตกใจ อู้แบตเหลือสองไม่เป็นไรหรอก
เข้าเซิร์ฟสินเข้าเซิร์ฟ
เอาเบ้
เข้าเซิร์ฟสินเร็ว
โอเค เซิร์ฟผมเหมือนเดิมนะครับ เมื่อกี้ต่อจากเมื่อกี้อ้าวแล้วใครวางแมงมุมวะ
ก็คงเทพอ่ะ
คนตัวอะไรบางอย่าง มีตัวอะไรบางอย่าง มาหรือแมงมุมนี่แหละไม่รู้ตัว
พี่ สโมเก เย้
สมูมู
ดูคลิปพี่ดิพี่เพิ่งสัญญาว่าเลย
อย่าลืมกด กด กดติดตามของ ปรเมศศรีวงศ์ล่าด้วยครับ
วางลาดเหรอ วันลาดวันวันที่จะขึ้นโลกแล้ว วันลาดวันลาดวันลาด
เฮ้ย ปอมนาด
อย่าไปติดตามมันต้องลาด มันเยี่ย
ใครจะตีตูดอ่ะ
มันเนี่ย พี่
สมูบีอ้าวใครมา
ไปแล้วนะเดี๋ยวลุยแล้วนะ
อย่าพึ่ง ยังเอาเขินไม่เสร็จเลย แล้วเอาของเสร็จยังอ่ะ แล้วปอและเมฆเอาของเสร็จยังอ่ะ อู้ติดยาพิษไปก่อน เพื่อความปลอดภัย เปิ้ลอันนี้ไม่ต้อง ผมไม่ค่อยชอบ ไม่ เอา เอาไว้เพิ่มเลเวล เพิ่มแบบมัวๆไปละ
พี่
โอเค ไปหาปรเมศศรีวงศ์ราชหน่อยครับ คุณปรเมศคุณทำอะไรอยู่
อยากตกไปได้ อะไรก่อน
What the fuck?
ให้ไม้เอา
ยิบ
มันบินได้มันกองจริงๆขึ้นมาสิจ๊ะ
<laughs> ผมว่านี้ดีกว่าอ่ะจริงด้วย โหพระเจ้าแม่กล้วยกระตัวทอก ขอโทษนะครับที่ผมไม่บอกว่า ผมจะใช้จุดเกิม โอเค เอาไฟมาก่อนแป๊บ
แล้วก็แล้วมีไฟอยู่ครับ
อ้าว ผมของเต็ม ผมรู้อันไหนควรทิ้ง
อ้าววางไฟไม่ถูก
ทิ้งมึงเลย ทิ้งมึงเลย ทิ้งมึงเลย
มืดมากนะเนี่ย
ใช่ เขามืดมัด แล้วคุณอยู่ไหนโปรละเมฆสีม่วงล่ะ
ที่เราไปกับใคร ไม่ได้
ปักไฟเนี่ย What the fuck
เดี๋ยวช่วยกันช่วยขึ้นไปที่เดิมนะ
เพราะอะไร แล้วมันคนเล่นเกมนี่ว่า เล่นเกมตอนกลางคืน
อืม ผมจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ
เออตามใจ
โอ้แค่ทางเดิม สนุกเลยครับ
เรามาตรวจดู เฮ้ย เมื่อกี้ รูปภาพน่าจะอยู่ในในในนั้น
โอ้
เนี่ย รูปภาพ มาหาเราดิ ไม่มีแฮะ คิดว่ามี โอ้ พูด พูดปุ๊บมาปั๊บเลย รูปภาพ มันมีจริง
ผมรีบไปไกลแล้วนะ เดี๋ยวอย่าเพิ่งเร็วๆอ๋อ ใครมนุษย์
ผมได้นานแล้ว
โอ้
พูดกับอาบังขายถั่ว ใครไม่รู้ขายถั่ว
ตกไป เอาไปดูดิตืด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  ตูดตุ้ม
สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาหรือเปล่านะ โอเค งั้นผมจะไปดูคนนี้นะครับ คนที่ถือไฟมา ดูหน้านะครับ เขาจะเป็นตัวอะไร เดี๋ยวนั้นมันไม่ใช่ ไม่ใช่หรอ ผมจำได้มันอยู่ไหน
แล้วโอเค
มันอยู่แถวนั้นแหละ เมื่อกี้เห็นหน้าคนเหรอเฮ้ย อ๋อผมรู้แล้วว่า ผมข้ามมาอีกฝั่งครับ แล้วผมก็ไปเจอคุณแล้วครับ อ๋อเด็กอยู่นี่ครับ ผู้ใหญ่เขาอยู่นี่ครับ เขาก็ดูเรื่องอะไรอยู่ค่ะ อ๋อเขาดูเรื่องรถไฟนะครับ รถไฟ ดูหน้าเขานะครับ อย่างหน้าอย่างอาเบะ
ไหนเนี่ย
หน้าอย่างอาเบะ
มองเห็นเลย
ก็อยู่ข้างหลัง เนี่ยอยู่เนี่ยบนเนี่ย แต่ไปนู่น แต่ไปในตู้เย็น
มาละเรื่องของเราเคยไป
เออผมไปเล่นเซิร์ฟพี่มาแคนดีกว่านะครับ โอเค เริ่มเลย
เป็นเสียงที่แบบแค่ นะครับ ถ้าไม่ชอบก็จะเสียงนะ โอ้มันมาก มันมาก
ไปแล้วนะ ไม่เล่นแล้วนะ
ไปไหน
ขอขอจบคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมกด
ไปเล่นกับพี่ก่อนดิ
ติดตามและกด subscribe เล่นกับพี่มากดติดตามให้พี่มาแคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เขากับพี่เลยไม่เลย